เขาบอกว่าสำหรับหลายคนสิ่งที่ดูจะถูกใจดีใจมากกว่าถูกหวย คือของหายแล้วได้คืน
อืม
โดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่คุณยายท่านนี้อายุ 84 ปีทำสร้อยคอหาย หายไปหลายเดือนหายยังไงก็ไม่เจอจนวันหนึ่งให้ช่างซ่อมเครื่องซักผ้าเข้ามาซ่อมที่บ้าน แล้วเจอในถังซักผ้าช่างเอามาคืนครับ ไปดูคุณยายหน่อยว่าดีใจขนาดไหนไปดูสร้อยก่อนเนี่ยคือมันเข้าไปอยู่ในจุดที่มันซักล้างอ่ะมันเป็นพวกเศษวัสดุคราบสกปรกอะไรแบบนี้ไอ้สร้อยทองเนี่ยตกลงไปอยู่ตรงนั้นครับนี่ชมหน้าคุณยายฮะ
เออ ค่ะ
ยิ้มสุดแล้วนะนี่สุดแล้ว
<laughs> ได้แค่นี้
คุณยายอายุ 84 ครับ ภาพนี้ถูกโพสต์อยู่ใน Facebook ชื่อทองมาฟาร์มเครื่องเย็นนะครับเรื่องราวของจังหวัดเพชรบูรณ์โพสต์เรื่องราวนี้ขึ้นมาแล้วก็ระบุข้อความว่าช่างอย่างเราคุณธรรมความซื่อสัตย์ต้องมาก่อนคุณยายดีใจเหมือนถูกหวยยายบอกว่าหายมาหลายเดือนแล้วนะฮะเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ช่วงก่อนวาเลนไทน์ครับ 13 กุมภาพันธ์คนเข้าไปกดไลค์กดแชร์เยอะเลยนะครับแชร์ไป 55 ความคิดเห็น 200 กว่า เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ร้านซ่อมเครื่องซักผ้าเนี่ยครับทองมาฟาร์มเครื่องเย็นเนี่ยนะฮะอยู่ที่ริมถนนพิทักษ์บำรุงอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์คุยกับเจ้าของร้านคุณไพฑูรย์ทองมานี่อายุ 39 แกเล่าให้ฟังบอกว่าเปิดร้านซ่อมตู้เย็นเครื่องซักผ้ากับแอร์บ้านมานาน 3 ปีแล้วให้บริการทั้งในและก็นอกสถานที่ไปซ่อมที่บ้านด้วยก็ได้วันที่เจอสร้อยคุณยายโทรศัพท์มาหาบอกว่ามาซ่อมเครื่องซักผ้าให้ยายหน่อยแกก็ไป พอไปถึงถอดตัวถังปั่นออกมาคุณยายไม่อยู่นะครับแกซ่อมมาอยู่งอกแงกงอกแงกงอกแงกเนี่ยปรากฏพอยกตัวถังปั่นออกมาเจอสร้อยข้อมือทองคำครับตกอยู่แกก็เอาอุปกรณ์เนี่ยคีบขึ้นมา แล้วก็ตัดสินใจเดินออกไปให้ยาย ยายบอกว่าดีใจมากเพราะว่าทำหายมาหลายเดือนแล้วอ่ะ คุณ เจ้าของร้านเนี่ยคุณไพฑูรย์เนี่ยบอกว่าจริงๆวันนั้นนะผมจะเก็บไว้เองก็ได้นะเพราะลูกค้าไม่ได้มายืนดูตอนที่ซ่อมอยู่แต่เรื่องของเรื่องคือมันเคยมีความประทับใจก่อนหน้านี้เคยมีลูกค้าเอาเครื่องมาซ่อมเหมือนกันแล้วช่างเนี่ยเจอจี้ทองคำข้างในเอาไปให้ลูกค้าลูกค้าดีใจมากของหายได้คืนไม่ใช่เรื่องง่ายเนี่ยนะครับรอบนี้เลยเอามาคืนคุณยายเหมือนกับที่เคยทำมาฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยครับ
ผมก็ถอดถังออกมาล้างปกติผมนะครับ
อืม
ผมก็เลยก้มเข้าไปดู
อืม
พอเจอทอง <laughs> ก็เลยเรียกคุณยายมาดู
อืม
คุณยายดีใจใหญ่เลยครับ
อืม
<laughs> เราไม่บอกลูกค้าก็ได้ครับ
อืม
ถ้าจะเอานะครับ
อืมตอนเราเจอครั้งแรกนี่ยายเห็นด้วยไหม
ไม่เห็นครับ มันไม่ใช่ของเราอะพี่
อืม
แล้วก็เป็นอาชีพของเราด้วยเนาะ
อืมครับ
ครับ เราต้องทำตามหน้าที่เราครับ
เออ
หล่อเลยร้านนี้นะฮะเจอแล้วก็ส่งคืน2รอบแล้วพาไปคุยกับคุณยายมอนบ้างยิ้มแฉ่งเลยอ่ะเอาสร้อยข้อมือทองคำนี้ให้ดูนะครับน้ำหนักมัน25 สตางค์เนาะแกเล่าให้ฟังบอกว่าหลายเดือนก่อนเนี่ยแกหอบเสื้อผ้าจากห้องนอนไปซักแล้วจังหวะรวบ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 อ่ะ ไม่ได้ดู
อืม
หอบเอากล่องใส่เครื่องประดับยัดลงถังเครื่องซักผ้าไปด้วย
โอ้ยได้เรียบร้อยเลยนั่นน่ะ
ปรากฏปั่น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 ซักเสร็จเอาขึ้นมาเอ้ากล่องเครื่องประดับ
เออ
แล้วสร้อยหายแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้เพราะมองในถังมันไม่มีไง
ค่ะ
ซักผ้าเสร็จนั่นแหละไม่รู้จะทำยังไงของหายไปแล้วยายไม่คิดอะไรแล้วมันหลายเดือนแล้วจนกระทั่งเครื่องซักผ้ามันเสียนี่ถ้าเครื่องไม่เสียไม่ได้คืนนะ
อืม
เครื่องเสียตามช่างมาซ่อมที่บ้านช่างก็มาเจอแล้วเอามาคืนครับ
เออ
ยายบอกดีใจมากเพราะทองเส้นนี้ซื้อมาตั้งแต่สมัยสาวๆ
โอ้
ตอนนั้นยายมอนบอกว่าทองบาทละ600พี่แชร์
โอ้ถูกจัง
ตอนนี้พุ่งเข้าไปเท่าไหร่ 20,000 ได้ไหม
อืม
ถือว่าได้จากน้ำพักน้ำแดงมานะครับสำหรับเส้นนี้ตอนนี้ได้คืนแล้วดีใจมากๆเลยครับ
ไปยายเอาไปขายกัน
<laughs> กำไร
<laughs> กำไรอื้อเลย
ไม่ได้เนาะของมีคุณค่าทางใจ
เออ ใช
ต่อนนี้84ถือตั้งแต่สมัยสาวๆโอ้โหหลายสิบปี
เนาะ หลายสิบปีอยู่
ที่อยู่ข้อมือมาเนี่ย
เนาะเก็บไว้ที่ดีนะคะหรือถ้าเก็บไม่ดีก็ขาย <laughs> อย่างน้อยก็ได้ตังค์มาใช้ด้วยเออเขาเรียกว่าของที่หายากที่สุดก็คือของที่หายไปนี่แหละ
ใช่ครับ